ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อดีพี่น้อง เป็นมื้อร่ำเป็นมื้อรวย เป็นมื้อที่ FC ทุกท่านสิได้เฮ ท่านใดมื้อนี้มีโชคก็ดีใจนำครับ ท่านใดบ่มีโชคก็เอาสู่ปีหน้าครับพี่น้อง สู่กันปีหน้าครับ มื้อนี้สิได้สรุปเลขพี่น้อง สรุปเลข อาจารย์แหล่นั่งคัดมาแล้วพี่น้อง คัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีก สิเหลือบ่กี่สำนักที่ว่ามาแรงกระแสมาดีพี่น้อง ที่ว่าพลาดน้อยที่สุด พลาดน้อยที่สุดพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ก็คัดมาให้พี่น้อง FC ทุกท่าน บ่ต้อง มันจังบ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาคัดเน้นๆมาให้เลยพี่น้อง FC ทุกท่านครับ <coughs> ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อนี้เป็นพอดีมาแต่ธุระพี่น้อง บ่ทันได้นอนครับ ตาก็เลยเสิบๆนั่นนี่แหละพี่น้อง บ่ทันได้นอนเลยครับ มาแต่ไปขึ้นมาจากกรุงเทพฯเมื่อคืนนี่ มาฮอดก็มาฮอดมาหันพี่น้อง ก็เลยสิสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC ทุกท่านก่อน อาจารย์สินอนนะพี่น้อง สรุปตัวเลขให้ FC ทุกท่านก่อน จักวางจักคราวก็จั่งสิได้นอน มันจั่งบ่พะวงหน้าพะวงหลังพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ห่วงแต่นำ FC ได้ย่านซื้อบ่ทัน มีตัวเลข ต้นมาดี ปลายมาเปลี่ยน ก็มีอยู่ของทำอุดพี่น้อง เดี๋ยวสิแจ้งรายละเอียดให้ฟังครับ <coughs> มาอาจารย์แหลกกันดีกว่าครับพี่น้อง มา พี่น้อง เซียนจุกครับพี่น้อง เซียนจุก สายเขมรครับ สายเขมรพี่น้อง ให้มาโดดๆเลยครับ 65 ครับ กลับเอาพี่น้อง 56 เพิ่นก็ว่า โอ้ แน่นอนของเพิ่นเด้พี่น้อง เขาก็งวดแรกครับ เขาก็ได้สัมภาษณ์กันงวดแรก เซียนจุกครับ เซียนจุก สายเขมรพี่น้อง มงสากัน เราบ้านเราจะอยู่ทางเขมรหมดแล้วพี่น้อง ก็เลยได้ แอดเองก็เลยได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้น ก็มาดีครับพี่น้อง ส่งมาดีครับ เป็นเลขกันปีหน้านำครับ เป็นเลขต้นปี เป็นเลข พ.ศ. 65 เนาะพี่น้องเนาะ ก็น่าติดตามครับ น่าติดตามอยู่ เซียนจุกสายเขมรครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้อง FC ตัดสินใจเบิ่งครับ ชื่นชอบก็เอานำเพิ่น บ่มักก็ผ่านพี่น้อง ทางช่องเป็นได้เพียงแค่สื่อกลางเป็นได้แค่แนวทางครับ มา วัดกุดแฮครับพี่น้อง วัดกุดแฮ891พี่น้อง วัดกุดแฮครับ ใกล้สิขึ้นมา ดังด้วยเก่าเลยพี่น้องวัดกุดแฮครับใกล้สิ เพราะว่าเขามันนี่กันหลายงวดแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เขามันนี่กันหลายงวดแล้วใกล้สิ วัดกุดแฮ กลับมาดังอีกครั้งนะพี่น้องไปสิกลับมาดังอีกเทื่อนึง วัดกุดแฮครับ891กับเพิ่นก็ออกหลายๆช่องก็ออกไปแล้วพี่น้องออกตั้งแต่มือเพิ่นเอาเลขกันนะพี่น้องตั้งแต่มือเพิ่น เอาเลขแล้วใหม่ๆนะพี่น้อง ถ้าหลายๆช่องก็ออกไปแล้วล่ะครับแต่ว่าผมก็มาสรุปอีกตัวหนึ่งเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ891ครับวัดกุดแฮครับ วันนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องพระอุดพี่น้อง พระอุดเพื่อนผี พี่น้องหลายๆท่านอาจจะ เป็น FC หลายๆท่านอาจจะเคย ผ่านหูผ่านตาใน ช่อง YouTube อาจารย์แหล่พารวยครับ อุดเพื่อนผีต้นงวดมาให้ตัวนี้พี่น้อง34304กับข้างล่าง29ครับ ต้นงวดมาให้ตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าฟ้าปีนพี่น้องวันนี้ฟ้าปีน ฟ้าปีน ตัวเลขเปลี่ยนพี่น้อง ของทำอุดหรือว่าเพิ่นอุดเพื่อนผีนะพี่น้อง ฟ้าปีนตัวเลขเปลี่ยน มาเป็น98 78และ50พี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ ชื่นชอบก็เอานำเพิ่นพี่น้องเพราะว่า พลาดงวดเมื่อกี้พี่น้อง งวดก่อนเขาเต็มๆเลยของเราของพ่อเฮียวุฒินะพี่น้อง การงวดนี้ก็สิบ่แน่พี่น้องอาจจะกลับมาอีกก็ได้ กลับมาอีกก็ได้ครับ ให้พี่น้อง FC ทุกท่านเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางด้วยครับเด้อทั้งช่องเป็นในเพจเป็นแนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเป็นไปเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่น้อง FC ทุกท่านครับ เมื่อตาบ่ขึ้นพี่น้องเขาก็มาจากกรุงเทพเขาก็มาก็เลยมาฝากมาสรุปให้ FC ทุกท่านแล้วก็สิได้พักผ่อนนะพี่น้อง ตัววันนี้ ต้นงวดของทำอุด304ข้างล่าง29มาปลายงวด98 78 50พี่น้อง ปลายงวดนี่ครับโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง แอดเองได้ไปทำข่าววังหมู่ก่อนจะมือลงไปกรุงเทพหมู่บ้านมือก้อนนี่ครับพี่น้อง มือก้อนนี่ ตัวนี้แหละครับ มักเอาน้ำเพื่อนพี่น้องมามักกับพานครับแล้วแต่ FC ทุกท่านตัดสินใจเอาครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเขียนชื่อเพิ่น นี่แหละมันอย่างนอนหลายมื่นตาบ่ขึ้นพี่น้อง ตัวเลขน้องเบลครับพี่น้อง น้องเบล เพิ่นว่าวันนี้อาจว่านี่อาจจะเป็นงวดสุดท้ายนะพี่น้องที่เพิ่นจะ ออกช่องให้นะพี่น้อง ออกช่องให้เพราะว่า ก็ หลายสิ่งหลายอย่างงานการเพิ่นก็ยากนะพี่น้องเพิ่นยากงานยากการเพิ่นก็เลยบ่มีเวลาพอสิให้ หลายๆอย่างพี่น้องหลายเรื่องครับเพราะว่า ไหนจะงานไหนจะโอ้ ทั้งสถานปฏิบัติธรรมเพิ่นก็กำลังก่อสร้างเรื่องแม่นพี่น้อง ไหนจะไป ก่อปูนไหนก็สิรอพระอยู่เพราะนั้นนะพี่น้องเลยบ่มีเวลาสิ FC ก็ไปโทรไปกับเพิ่นก็บ่มีเวลารับพี่น้อง เพิ่นให้มาพี่น้อง485เน้นที่สุดเลยพี่น้องเรื่องแดงๆนี่85เพิ่นเน้นให้ เพราะว่าฝันตัวเดียวกับเลข อาจารย์ต้อม อาจารย์ต้อม ฝันตัวนี้แหละครับ85อาจารย์ต้อมกับมัก85น้องเบลกับ485เลขทะเบียนรถเพิ่นฝันรถเพิ่นรถยางแตกไปน้อง866 866ครับ เพิ่นฝันว่าเลขยางรถเพิ่นแตก สิไปก็เลยไปอูซ่อมแล้วเปลี่ยนยางแล้วก็เลยได้ไปต่อ ทะเบียนรถเพิ่นตามหลักแล้วทะเบียนรถเพิ่นน่ะมัน4866พี่น้องแต่ว่าแอดตัดเลข4ออก ให้มันเหลือ866กับ485เต้นเน้นดีๆพี่น้องเน้นดีๆก็คือ85เลขน้องเบลครับ มักเอาน้ำเพิ่นเอา มักเอาน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตัวเลขเพิ่นครับ เลขพ่อใหญ่ทองสุขพี่น้อง เลขพ่อใหญ่ทองสุข งวดวันที่30ธันวาตัวนี้ครับ <coughs> โทษครับพี่น้องครับโทษครับ หลายๆช่องอาจจะได้ไปทำ YouTube แล้วครับพี่น้องผมก็ได้ไปทำเพื่อกันมีโอกาสได้ไปทำเพื่อกัน มีโอกาสได้ไปสัมผัสเพิ่น งวดวันที่30ธันวาพี่น้อง เลขเพิ่น ที่ขีดข้างล่างเนี่ยพี่น้องขีดข้างล่างเนี่ย เป็นเลขกันเนี่ยพี่น้อง เลขกันจะมี1ตัว2ตัว3ตัวพี่น้อง เลขหลักเลขก็คือ1 0 1 0 2 7 4 7 2 7 6 7 1เต้นเน้นๆหนักๆเลยแล้วก็วางสีนะพี่น้อง7เด่น7เลยพี่น้องของพ่อใหญ่ทองสุข เน้น7ครับของพ่อใหญ่ทองสุขครับ ที่คัดมานี่ก็คือไอ้ ผ่านการคัดเลือกแล้วพี่น้อง หลาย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 ไฟถ้าเป็นมวยกัน ห่วย เอาแต่แชมป์มาชนแชมป์พี่น้อง นี่แหละครับชื่นชอบก็เอาน้ำเพิ่นครับ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นอาจ หลายตัวนี้น้อยพี่น้อง ของพ่อใหญ่ทองสุขนะครับ มากกะเอาน้ำเพิ่นครับพี่น้อง 01 02 74 72 76 71 64นี่เป็นเลขกันพี่น้องเลขกันเพิ่น ก็87นี่ก็เลขกันเพิ่น81นี่ก็เลขกันเพิ่นนะพี่น้อง ของพ่อใหญ่ทองสุขครับ <coughs> มา ฮอด เสียสมดินพี่น้อง ซุปเปอร์สตาร์ครับ ดาราประจำช่อง ภูมิเพิ่นดีพี่น้องภูมิเพิ่นดีครับภูมิเพิ่นให้โชค เพิ่นก็กำลังว่าสิ มื้อวานนี่เมื่อก่อนมื้อผมจะลงไปกรุงเทพนะพี่น้อง ก่อนมื้อแอดจะลงไปกรุงเทพนะแอดก็เข้าไปใน หม้องเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเคลียร์ดินเคลียร์ดินเคลียร์ดินปรับดินนะพี่น้อง ปรับให้มันเพิ่นสิเอาศาลเอาหยังอะไรไปขึ้นตั้งศาลนะพี่น้อง ตั้งศาลให้ปู่พญายเพิ่นปู่เพิ่นนะพี่น้อง ภูมิที่ให้โชคมานี่ก็ โอ้มีจังหวัดหนักๆเลยพี่น้อง เป็นดาราช่อง หมู นี่ก็ฟ้าปีนนี่ไงพี่น้อง ต้นงวด ไปสัมผัสเพิ่นมานะพี่น้องเป็นตัวนี้ครับ73ถึง79 73ถึง79มือว่านมือก่อน นี่ แอดขอเวลาเพิ่น10 นาทีเพราะว่า เพิ่นตอนแรกว่าสิมาออกเมื่อวานนี่พี่น้อง แอดเองนี่ก็คือต้อง ใส่งานลงไปกรุงเทพเอาขั้นรถขั้นขนรถพริกอีกแล้วครับไปใส่พริกลงไปกรุงเทพ <coughs> นี่นะครับ ต้นงวดด้วยครับ73ถึง79ฟ้าเปลี่ยนพี่น้องเปลี่ยนกระทันหันครับ แต่ว่าผมหูข่าวว่าอะไรพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันให้ออกช่อง ตัวเลขของเพิ่นก็คือตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ73ฮอด79ผู้ใดซื้อไว้เอาไว้หั่นล่ะพี่น้อง โอกาสถือมันก็มีกันล่ะครับอย่าไปยกเลิกนะพี่น้องเด้อ บัดนี้ เลขของเสี่ยถมดินเพิ่นมา271กับ77พี่น้อง บ่แน่เด้อพี่น้องเลขเป๋า เพิ่นก็ว่าห่วยเพิ่นให้มาแนวนี้เอาแนวนี้เนาะ <laughs> เพิ่นให้มาจังซี่แหมเพิ่นว่า ก็เลยบ่เว้าคนเว้าบ่หลายพี่น้อง คนบ่แม่นคนเว้าหลายก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์กันโดดปานใดเพราะปานใด นี่แหละครับด่วนฟ้าปิ้นแจ้งข่าวด่วนว่ามื้อวานเมื่อก่อนนี่นะพี่น้อง แอดเองก็ได้ลง YouTube ไปแจ้ง FC ทุกท่านไปว่าแจ้งข่าวด่วนเสี่ยถมดินกับตัวนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ล่ะก็เลยสรุปให้ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ บ่ทันได้นอนพี่น้อง <laughs> ก็เลยฝากมาสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC ทุกท่านย่านไปซื้อบ่ทันนะครับหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อพี่น้องหาต้นลอตเตอรี่ผ่านการหน้าบ้าน <coughs> โทษครับโทษครับ271กับ77ครับ271กับ77ครับตัวเลขเสี่ยถมดินครับเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเด้อจาก ตัวนี้ตัวเก่าวันครับพี่น้อง73ถึง79บัดนี้271กับ77ครับ ขอตัวเลขเสี่ยถมดินครับพี่น้อง ด่วนฝ่าปีนเลย ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง อันนี้ถ้าแม่นมวยก็คัดแต่แชมป์มาใส่กันนะพี่น้อง แอดคัดแต่แชมป์มาให้เลยมื้อนี้ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ จะอวยพรให้ FC ทุกท่านร่ำๆรวยๆครับพี่น้องบ่พอใดก็พอได้ให้ได้บ่พอใดก็ให้ได้บ่พอรวยก็ให้รวยบ่พอปังก็ให้ปัง เดินทางไปไสมาไสก็รอดปลอดภัย รักษาสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องไอ้โควิดแห่งหลายครับ ไปไสมาไสใส่แมสเด้อพี่น้องเด้อผู้ขึ้นมาจากกรุงเทพก็โอ้ขึ้นมาหลายครับพี่น้อง แอดเองใส่บักพริกลงไปนะบ่ปฏิโทรถเป็นพี่น้องรถ เมื่อคืนนี่ก็ติดกันเลยพี่น้องติดรถติดเมื่อคืนนี่ติดขากติดเนี่ยติดมาตั้งแต่วันที่ 25มื้อนี้ก็ช่วงที่30 5มื้อ6มื้อรถติดนำด้วยกัน เดินทางไปไสมาไสก็รอดปลอดภัยเด้อสาธุเด้อคุณพระคุ้มครอง FC ทุกท่าน โชคๆมั่นๆลำๆรวยๆครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสิได้พักผ่อนได้พี่น้องวันนี้ มุนตาบ่เกินครับ